ทาดา วันนี้เราจะทำแหนมซี่โครงหมูนะคะ แต่เราจะไม่ใช้ซี่โครงนะคะ เราใช้ ตัวใบพัดหรือเปล่า หมูนะคะ มันจะมีกระดูกอ่อนเยอะกว่าซี่โครงนะคะ แล้วก็มีเนื้อเยอะกว่านะคะ แหนมซี่โครงหมูนะคะ เราจะใช้กระเทียมประมาณ10กลีบนะคะ จะทุบให้ละเอียดหรือใช้ครกตำก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุบให้แหลกประมาณนี้นะคะ เราจะใช้ข้าวเหนียว1ปั้นนะคะ ข้าวเหนียวให้เอาไปล้างน้ำก่อนนะคะ จะทำให้เรา คั้นง่ายขึ้นนะคะ ใช้เกลือ1ช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ คั้นหรือนวดให้เข้ากัน ให้เข้าน้ำเข้าเนื้อเลยนะคะ คั้นไปเรื่อยๆจน เรารู้สึกว่า ข้าวกระเทียม เกลือและเนื้อหมูเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คือไม่ติดมือนะคะ ไม่เหนียวติดมือนะคะ คั้นไปเรื่อยๆ ใช้พลังมือไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าเราใช้ซี่โครงหมู มันจะคั้นลำบากกว่านี้นะคะ แต่นี่เราใช้กระดูกอ่อนที่เป็นกระดูกอ่อนใบพัดหมูนะคะ เอามาสับ แล้วก็จะมีเนื้อเยอะด้วยค่ะ มีกระดูกอ่อนล้วนๆ จะไม่มีกระดูกแข็งนะคะ มันจะทำให้เราคั้นได้สะดวกขึ้นนะคะ ในการทำแหนมซี่โครงหมูนะคะ ส่วนผสมนะคะ หมูที่เราใช้เนี่ยใช้1กิโลครึ่งนะคะ เวลาเราทำแหนมซี่โครงหมูให้เราใช้กะละมังหรือหม้อที่มันใหญ่นะคะ เพราะว่าเวลาคั้นมันจะได้สะดวกขึ้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ บรรจุถุงเรียบร้อยนะคะ เราจะใส่ถุง2ชั้นนะคะ มัดให้แน่นเลยนะคะ แล้วก็วางไว้ข้างนอกอุณหภูมิปกตินะคะ ประมาณ 2-3 วันก็ทานได้ค่ะ ถ้าอากาศร้อน 1 วันนะคะ ทาดา เสร็จแล้วค่ะ อบเรียบร้อยนะคะ เปรี้ยวกำลังดีนะคะ อันนี้จะใช้เวลา 1 วันนะคะ คั้น 1 วัน วันที่ 2 ทานได้เลยค่ะ